มึงไปท้องใครมา
หน้าด้านยังมีหน้ามาถามกูอีกร้อยคิมว่ากูท้องกับใครถ้าไม่ใช่มึงอะ
มึงอย่าไปโยนให้กูแบบนี้นะ มันไม่ใช่ลูกของกูแน่นอน
มันจะไม่ใช่มึงได้ไงก็มึงเป็นคน โอ๊ย
มา
โอ๊ยไป
เงียบ
โอ๊ย
เงียบไป
ไอ้คนเลวจับกูมาทำไมกูไปทำอะไรให้มึง
ไม่เอานะ หน้าตาสวยๆแบบเนี้ย พูดดีๆกับพี่จ้ะ
ไอ้คนใจสัตว์
ไอ้เจมส์จับมันนอนลงกับพื้น แล้วกดแขนมันไว้
ไป
เงียบ
ไป ไป ไป
ไอ้เจมส์ถ้ามึงจะต่อก็ต่อแล้วเว้ย
ไม่วะ สภาพแบบเนี้ย กูเอาไม่ลงว่ะ
แล้วมึงอย่าปากดีบอกตำรวจนะเว้ย ไม่งั้นกูไม่เอามึงไว้แน่
อีกอย่างอ่ะ ทำไมกลัวสังคมจะตาหน้าว่าอ่อยผู้ชายให้ท่าผู้ชายยั่วยวนผู้ชายอ่ะ ยังไงก็ไม่ใช่ผู้ชายที่เสียหายอยู่แล้ววะ
มุก งั้นเอาอย่างนี้นะ งั้นมุกไปทำแผง เดี๋ยวคิมออกเงินให้ ฮัลโหลเค้ก ถึงไหนแล้วอ่ะ ให้พี่ไปรับป่ะ ฮะ เค้กจ้างแท็กซี่มาส่งกระเป๋าที่บ้านแล้วเหรอ เอ้าแล้วเค้กไม่มา อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ บ๊ายบาย
น้องครับเดินคนเดียวแบบเนี้ยให้พี่ไปส่งไหม มันอันตรายนะ พี่รับรองความปลอดภัย
ขอบใจ แต่ฐานะทางบ้านของฉันมีเงิน ฉันเรียกแท็กซี่กลับเองได้
ฮัลโหลไอ้ไนท์ กูได้เหยื่อแล้วว่ะ มึงไปรอกูที่เดิมเลยนะ จัดที่ให้กูด้วยเดี๋ยวกูไป ฮัลโหลไอ้คิม เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ เออกูเอง มึงรีบมาหากูดิ วันเนี้ยกูมีของเล่นใหม่ด้วยเว้ยขาว สวย เออ ถ้าน้องมาถึงห้องแล้วอะรีบมานะเว้ย กูรออยู่ที่นี่แหละ ตึกร้างที่ประจำของเราอะ เออ แค่นี้นะ
ชอบความรุนแรงเหรอครับน้อง
เฮ้ยไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นอยู่วะ
พวกมึงเป็นใคร จับกูมาทำไม ถ้าตำรวจรู้อะพวกมึงโดนจับแน่
ก็เป็นว่าที่สามีน้องไงครับ
เฮ้ยไนท์ มึงถ่ายคลิปไว้ให้กูดูนะเว้ย กูจะส่งให้คิมดู ว่ามันสุดยอดแค่ไหน
คิม คิมไหนอะ เฮ้ย
งั้นเดี๋ยวกูส่งรูปไปเป็นน้ำจิ้มให้ไอ้คิมก่อนดีกว่าวะ
เค้กทำไมไม่รับโทรศัพท์พี่วะ โอ้ย มึงอย่าทำอะไรน้องสาวกูนะเว้ย
ปล่อยฉันไปเถอะนะ จะทำอะไรฉันอีกเลย บ้านฉันมีเงิน พวกนายอยากได้เท่าไหร่ บอกฉันมาได้เลยนะ แล้วฉันจะให้พี่คิมโอนให้
คิม เฮ้ยคิมไหนวะ
กูนี่แหละ มึงสองคนอะ ทำกับน้องสาวกูอย่างนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยคิม
เฮ้ยคิมเหี้ยเลยวะ เฮ้ยฟังก่อนดิวะมึงเหี้ยเลยวะ พวกมึงสองคนก็รู้ป่าวะว่ากูรักน้องสาวกูมากแค่ไหนอะ มึงทำกูอย่างนี้ได้ไงวะ
พี่คิม